ปัจจุบันการดำรงชีวิตในแต่ละวันนั้น ต่างก็ต้องอาศัยแหล่งทุนในการประกอบสัมมาอาชีพ หรือแม้แต่การใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งเกิดจากวิถีการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไปในสังคมปัจจุบัน จนทำให้แหล่งทุนขาดมือ ใช้จ่ายไม่ทันท่วงที กลายเป็นปัญหาในครัวเรือน และทำให้เกิดการกู้หนี้นอกระบบเกิดขึ้น จากปัญหาดังกล่าว กลุ่มนักศึกษา หลักสูตรการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ 24 ได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแหล่งทุน และได้เล็งเห็นกลุ่มตัวอย่างที่น่าสนใจ ในเรื่องของการจัดการปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงแหล่งทุน นั่นก็คือ กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ วัดไผ่ล้อม อำเภอเมือง จังหวัดตราด
ก็เลยคิดว่าก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับว่าด้วยความ ที่อยากเห็นความปรารถนาที่อยากเห็นสัจจะสะสมทรัพย์เนี่ยมันเป็นเครื่องมือทางด้านการเข้าถึงแหล่งทุนที่จะทำให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยนะครับไม่ต้องไปพึ่งพาไอ้เงินทุนที่มัน ดอกเบี้ยแพงหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ
คือเราต้องเข้าใจบริบทของชุมชนไอ้คำว่าชุมชนเข้มแข็งยั่งยืนมั่นคงเนี่ย มาอยู่มารู้ว่า มันเป็นเรื่อง ที่ยากแต่ก็ต้องทำและทำนั้นมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ดีกว่าไม่ทำ ทำแล้วมันจะยืนยาวนานเท่าไหร่ เราก็ไม่มีใครตอบได้ มันไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงทั้งการศึกษาทั้งแหล่งทุนทั้งขบวนการบริหารทั้งขบวนการการจัดการ และ สิ่งเหล่านี้มันเกิดปัญหาจากไอ้คนที่ไม่มีหลักเราก็มองโยงไปถึงว่าไม่ใช่พวกเรามันจะพ้นนะเราก็บอกชุมชนว่าเนี่ยคนรวยคนเดียวเนี่ยไปไม่รอดนะวันหนึ่งถ้าคนในหมู่บ้านจนหมดเดี๋ยวมันก็โมยเดี๋ยวมันก็ปล้นเดี๋ยวก็ แล้วคุณจะอยู่เย็นเป็นสุขยังไง ฉะนั้นไอ้แนวทางการที่จะให้สังคม มันเข้มแข็งเนี่ยมันต้องระดมทางความคิดให้ความเสียสละ แล้วก็ให้ความรู้สู่การกระทำฉะนั้นมันก็เห็นว่าเงินเนี่ยมันเป็นเครื่องมือ มันเป็นแนวทางที่จะทำรวมคนได้ คือเงิน ถ้าไม่มีเงิน มันไม่มา โดยธรรมชาติ <laughs> ถ้าที่ไหนดูว่าแหล่งทุนอยู่ที่ไหนมันก็ไปหมดไกลแสนไกลจังหวัดก็ไปต่างจังหวัดก็ไป สถาบันการเงินตรงไหนที่มันเข้าถึงได้มันจะไปเห็นไหม แสดงว่าทุนมีบทบาทต่อชีวิต ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องเอาแหล่งทุนกลับมาไว้ที่ชุมชน แต่ที่ชุมชนเนี่ย จะช่วยแผนบริหารจัดการยังไงสู่ความยั่งยืนเพื่อให้คนไม่ ทิ้งถิ่นฐานบ้านเดิมของตัวเอง และก็ทิ้งพ่อแม่พี่น้องตัวเอง อะไรความยุ่งยากลำบากของที่ พ่อไปอยู่ทางแม่ไปอยู่ทางลูกมาอยู่ทางเนี่ยมันก็จะเกิดความอบอุ่น
สุภชัยสถาการนะครับ ประธานกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ตลอดชีวิตนะครับ วัดไผ่ล้อม คือขณะนี้เนี่ยนะฮะมันต้องแยกเป็นรายกลุ่ม รายชุมชนขณะนี้มีทั้งหมด 165 ครับ
165 กลุ่ม
165 ชุมชนที่รวมกันอยู่นะ แล้วก็มีสมาชิกรวมกันเนี่ย 65,000 ครอบครัว ถ้าคิดเป็น เขาเรียกว่าเป็น สมาชิกเนี่ยก็เป็นแสนกว่าคนแล้วครับขณะนี้ครับผม
แล้วยอดเงิน
ยอดเงินรวมกันทั้งหมดทุกกลุ่มมารวมกันแล้วเนี่ยมันตก 3,000 กว่าล้านบาทแล้วครับ
3,000 กว่าล้าน
ครับแล้วก็แยกไปตามรายกลุ่มต่างๆ กลุ่มหนึ่ง20 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้าน แล้วแต่กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่นะครับ ขณะนี้ถ้าพูดถึงการฝากการกู้ตามระบบที่วางกันไว้นะครับ โดยมีคณะกรรมการของแต่ละกลุ่มเนี่ยดูแลรับผิดชอบ แล้วก็ พระอาจารย์สุบินท่านก็จะเป็นพี่เลี้ยงและกำหนดมาตรการไว้แต่แรกแล้วทั้งหมดนะครับ ว่าฝากจะต้องเป็นยังไง กู้จะต้องทำยังไง มีคนค้ำประกันอะไรกี่คน แต่ว่ามันมีระบบที่พระอาจารย์ได้วางไว้หมดแล้ว ว่าทุกครั้งเมื่อมีการเก็บเงินมาต้องปิดบัญชีให้ได้ทุกครั้ง แล้วก็ปิดบัญชีรายงานกันทุกสิ้นเดือน ทุก 6 เดือน ทุกปีต้องปิดบัญชีให้ได้ แล้วก็มีตรวจสอบบัญชีกลางช่วยเหลือ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจ นั่นก็คือ สถาบันการเงินชุมชน ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี
ครับสวัสดีครับผมนายศิวโรจน์จิตนิยม ประธานคณะกรรมการบริหาร สถาบันการเงินธนาคารความดีตำบลหนองสลาย อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือธนาคารของตำบลหนองสลาย ซึ่งก่อนที่จะมี ธนาคารได้เนี่ย จากตำบลหนองสลายมี9หมู่บ้าน919ครอบครัว 3,622 คน เรามีการจัดเก็บข้อมูล เพื่อที่จะทำแผนชุมชน ผลปรากฏว่าเราเจอความทุกข์อยู่7เรื่อง ชุดเรื่องแรกเลยที่ชาวบ้านบอกเหมือนกันก็คือ เรามีหนี้สินเยอะมาก ความทุกข์ข้อที่2ก็คืออาชีพและรายได้เราไม่มั่นคง ความทุกข์ข้อที่3ก็คือวิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณีเราเปลี่ยนไป ความทุกข์ข้อที่4ก็คือเรื่องการเมืองเรื่องผู้นำเลือกตั้งก็ทะเลาะกัน ความทุกข์ข้อที่5ก็คือเรื่องการศึกษาเรื่องการเรียนรู้ ความทุกข์ข้อที่6ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม ดินน้ำอากาศเราใช้ยาเคมีเยอะมาก และสุดท้ายก็คือความทุกข์ข้อที่7เรื่องสุขภาพ ดังนั้นเราจึงเอาความทุกข์7เรื่องเนี่ยเราจะแก้ยังไง สิ่งที่เราคิดประการแรกนะครับหนึ่งก็คือเรื่องไหนที่เราผลิตเองได้ เราจะผลิตเองเพื่อที่จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เราซื้อปุ๋ยเคมีปีหนึ่ง40 ล้าน เราสร้างโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตาสาหร่ายทอง เราซื้อน้ำดื่มกินปีละ5 ล้าน เราสร้างโรงงานผลิตน้ำดื่มตาสาหร่ายทอง เราพบว่าผลผลิตเรา เอาไปขายที่โรงสีข้าวราคาตกต่ำ เราสร้างตลาดกลางรับซื้อข้าวเปลือก สร้างตาชั่งสร้างโรงสีข้าว เราพบว่าเราซื้อยาเคมีปีละ20 ล้าน เราก็สร้าง โรงงานผลิตสารอินทรีย์ อันนี้คือกระบวนการที่เราพยายามพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดไม่ให้เงินไหลออกนอกพื้นที่ให้มากที่สุด กับประเด็นสถาบันการเงินเนี่ย เราพบว่า ทั้งตำบลหนองสาหร่ายในช่วงปีที่เราเริ่ม คิดการก่อตั้งเนี่ย ประชาชน มีหนี้อยู่86 ล้าน แต่มีเงินออมแค่12 ล้าน เราก็เก็บข้อมูลต่อไปว่า หนี้82 ล้าน86 ล้านเนี่ย ต้องเสียดอกเบี้ยปีหนึ่งประมาณ15 ล้านทั้งในระบบนอกระบบ กับการออม12 ล้านเนี่ย มันไม่เพียงพอต่อการที่จะ แก้ปัญหาเรื่องหนี้สินได้ จึงใช้สภาผู้นำองค์กรชุมชน ร่วมกันคิด ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างไร ท้ายที่สุดข้อสรุปก็คือเราต้องมีสถาบันการเงินของชุมชนของเราเอง ซึ่ง ก็เหมือนกับธนาคารทั่วไปนี่แหละครับ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8:30 นถึง 3:30 น ด้วยหลักการเราง่ายๆครับ คนหนองสาหร่ายต้องออมเงินอย่างน้อยวันละ3 บาท คน 3,600 คน ถ้าจะหมดหนี้80 ล้านบาทเนี่ย ก็จะใช้เวลา20 ปี อันนี้คือหลักการเราแค่นี้ ส่วนหลักการต่อมาที่เราใช้ก็คือ เราขอกู้เงินจากพอช. 25 ล้านบาทเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ เราใช้เวลา 3 ปี หนี้นอกระบบ19 ล้าน3แสนมาอยู่ในระบบของสถาบันการเงิน ด้วยการใช้หลักการ ใช้ความดีค้ำประกันเงินกู้ เพราะเรามีธนาคารความดี ใครมีความดี11 ข้อ กู้เงินโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ถ้ามีมากกว่านั้นอีก15 ข้อเงิน 10,000 ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ถ้าใคร มีความดี 18 ข้อ 15,000 ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ถ้ามีครบเลย 22 ข้อ 20,000 ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ถ้าเกินกว่านั้นค่อยเสียดอกเบี้ย อันนี้คือวิธีการที่เราใช้เงินเป็นเครื่องมือ เพื่อให้คนทำความดี แล้วเราจะมีความสุขตามเป้าหมายที่เราวาง ซึ่งขณะนี้นะครับ ถ้าสถาบันการเงินมีกำไรเนี่ย 30% ของกำไร จะต้องจัดเป็นสวัสดิการให้กับคนทั้งตำบลหนองสาหร่าย ถามว่าสวัสดิการมีอะไรบ้าง อย่างแรก เด็กเกิดใหม่1คน เปิดบัญชีให้เลย 1,000 บาท ทุนการศึกษาอนุบาลเดือนละ 50 บาท ประถมเดือนละ 100 มัธยม 150 ระดับมหาวิทยาลัยเดือนละ 200 แต่งงาน 2,000 บาท เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล 50 บาทถึง 300 บาท แต่ปีหนึ่งเกินไม่เกิน 12 คืน ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสให้ทุกเดือน เดือนละ 100 ถึง 200 บาท เสียชีวิตก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราพร้อมใจกันที่จะเดินไปสู่เป้าหมายที่ทุกคนจะต้องมีความสุขให้ได้ กับสถาบันการเงิน ชุมชนตำบลหนองสาหร่ายครับ
ซึ่งในการลงพื้นที่ ในการศึกษาข้อมูลของแต่ละกลุ่มนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยในชุมชนที่จะสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง มีความมั่นคง และยั่งยืน รวมทั้งชุมชนมีการทำแผนการพัฒนาชุมชน การจัดตั้งระบบการจัดการร่วมกัน การสร้างความเข้าใจร่วมกันทั้งชุมชน และทดลองเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชน